มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ไม่เหน็ดเหนื่อยฉันเองก็เหนื่อยคุณเองก็เหนื่อย ดาวิดก็เหนื่อยโยบก็เหนื่อยโมเสสเองก็เหนื่อย มีแต่พระเจ้าเท่านั้น ที่ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย คืนนี้เราจะมาพูดเรื่องคำตอบของพระเจ้า สำหรับผู้ที่เหน็ดเหนื่อยมีใครเคยรู้สึก เหน็ดเหนื่อยบ้างไหม <laughs> คุณคิดว่า ฉันไม่รู้ว่าจะทนรับเรื่องนี้ ไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ <laughs> ความเหน็ดเหนื่อยหมายถึงอ่อนล้าทั้งกำลัง เหน็ดเหนื่อยจนทนไม่ไหว ไม่มีกำลังหลงเหลือ ไม่มีความสดชื่น ความอดทนของคุณเหือดแห้งไปหมด ความอดกลั้นของคุณหายไปหมด จนคุณหาความสุขกับเรื่องอะไรไม่ได้อีกเลย <laughs> คือบางครั้งเราก็เหนื่อยเกินไป เพราะว่าเราไม่รู้จะขอความช่วยเหลือยังไง ซึ่งฉันช่วยคุณได้ด้วยการสอนในเรื่องนี้แต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ฉันอยากจะพูดถึง ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นประเด็นแรกของคำสอนวันนี้ฉันเลือกที่จะไม่ใช้เวลากับเรื่องนี้มากนัก นอกจากจะพูดง่ายๆว่า ให้คุณขอความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ นั่นเป็นสิ่งที่ฉลาดมาก การไร้ที่พึ่งนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแหล่งพลังถ้าคุณไร้ที่พึ่งต่อหน้าพระเจ้า คุณควรจะทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในทุกๆเรื่องที่คุณทำ อย่าคิดว่าคุณทำได้ด้วยตัวเองเพราะแยกจากพระองค์แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ จากคนอื่น คุณสามารถทูลขอพระเจ้าให้ส่งคนที่เหมาะสมมาช่วยคุณได้แต่อย่าทะนงตัวเกินไป ที่จะขอ ความช่วยเหลือจากคนอื่น โมเสสเองก็เหนื่อยเหลือเกินเพราะว่าทุกคนต่างก็เข้ามาหาเขาส่วนเขาก็พยายามจะช่วยเหลือทุกคนให้ได้จนพ่อตาของเขาบอกว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ดีท่านจะอ่อนระอาใจ เขาบอกว่าทั้งท่านและประชาชนที่มาหาท่านนั้น คงจะอ่อนระอาใจแล้วเขาจะทำให้คนอื่นระอาใจด้วยได้ยังไง ทั้งๆที่เขาก็ช่วยเหลือคนอื่นเต็มที่โดยคนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเราทุกคนต่างก็มีของประทานและต้องเสียสละ และบางครั้งผู้นำก็อยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเองส่วนคนที่เหลือก็รู้สึกหงุดหงิดใจเพราะว่าเขาก็มีของประทานและปรารถนาที่จะช่วยแต่ผู้นำไม่รู้ว่าจะปล่อยให้เขาช่วยยังไงหรือจะรับความช่วยเหลือยังไงแม้แต่พ่อแม่เองคุณก็ต้องให้ลูกๆช่วยคุณบ้าง เขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างที่คุณต้องการซะทีเดียวแต่ก็ยังดีกว่าถ้าจะได้รับการช่วยเหลือที่อาจจะไม่ได้ดีมากนัก แทนที่จะไม่มีใครช่วยเลย จนเรารู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลามีใครที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้าง โอ้แย่แล้วทั้งหมดนั่นประมาณ 85% เลยนะจากทั้งหมด ฉะนั้นฉันคงจะพลาดไปละที่จะข้ามประเด็นนี้ไป แต่ ฉันคิดว่าฉันจะพูดสิ่งที่อยากจะพูดคือขอเริ่มด้วยการถามว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ขอให้พระเจ้าช่วยคุณ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นฉันรู้ว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายอยากให้สามี ลุกขึ้นมาช่วยทำงานบ้านบ้างก็ บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ เขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นงานหนักเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าคุณจะต้องเหนื่อยทำงานนี้เหมือนกับที่เขา ต้องเหนื่อยเพราะว่าขับรถตลอดทางและบางคนก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะลุกขึ้นมาช่วยเลยแต่ก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากเขา บางคนอาจจะลุกขึ้นมาทำด้วยความเต็มใจบางคนอาจจะทำไปบ่นไปแต่ รู้ไหมฉันมักจะบอกว่าพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยความเต็มใจแต่จะทรงเอาคืนจากคนที่โอดครวญดังนั้น <laughs> ถ้ามีใครบางคนที่ช่วยคุณไปบ่นไปคุณก็บอกว่าเธอจะช่วยฉันหรือปล่อยให้ฉันตายเลือกมาอย่างหนึ่ง ดังนั้น เริ่มต้นขอความช่วยเหลือคนอื่นฉันอยากให้คุณเปิดดูพร้อมกันในพระธรรมอิสยาห์บทที่40ข้อ28เรามาดูข้อที่ฉันมั่นใจว่าคุณคงจะคุ้นเคยดีแต่ ฉันจะเริ่มสอนเรื่องนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่เริ่มต้น จากตรงนี้ เพราะว่าความเป็นจริงก็คือเราจะต้องเหนื่อย ฉันบอกได้เลยไม่มีใคร ที่ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วถ้าคุณคิดว่า มีแต่คุณเท่านั้นที่จะเหนื่อยมันคงจะดีมากถ้าฉันได้เกิดเป็นคนอื่น ถ้าคุณเกิดเป็นฉันคุณจะต้องเหนื่อยมากๆแล้วถ้าคุณเกิดเป็นคนอื่นๆคุณก็จะเหนื่อยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ชีวิตของเราที่ทำให้เราเหนื่อยแต่เป็นวิธีการรับมือต่างหาก ฉันจะพูดอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ชีวิตของเราที่ทำให้เราเหนื่อยแต่เป็นมุมมองในชีวิตของเราวิธีการที่จัดการชีวิตของเราต่างหากทัศนคติของคุณที่มีต่อชีวิต ที่ทำให้คุณ เหนื่อย ฉันอธิษฐานอย่างหนักให้ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนฉันอธิษฐานอย่างนั้นมานานหลายต่อหลายปี ในที่สุดฉันก็ปฏิวัติตัวเองใหม่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้หรอก ถ้าเขาเปลี่ยนเท่าที่มองดูโลกนี้แล้วมันจะมีแต่แย่ลง เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ และเราทุกคนสามารถทำได้คุณอาจจะเปลี่ยนโลกนี้ไม่ได้คุณอาจจะเปลี่ยนคนที่คุณแต่งงานด้วยหรือลูกๆของคุณไม่ได้คุณอาจจะเปลี่ยนเพื่อนบ้านของคุณไม่ได้คุณอาจจะเปลี่ยนเศรษฐกิจไม่ได้แต่คุณเปลี่ยนท่าทีของตัวเองได้ มันเป็นสิ่งที่คุณมีสิทธิอย่างเต็มที่ไม่มีใครทำให้คุณมีท่าทีแย่ๆได้เลยถ้าคุณบอกว่าฉันจะไม่ยอมมีท่าทีที่ไม่ดี ชายคนหนึ่งที่มีชีวิตรอดจากค่ายกักกัน ในช่วงที่เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เขากล่าวว่าคือเขาได้ถูกกระทำอย่างรุนแรง เขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่ยอมให้เขาเอาไปได้ก็คือท่าทีของผม ผมจะรักษาท่าทีของผมไว้เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะเอาไปจากผมไม่ได้ และเราเองก็ต้องเลิกมอบท่าทีของเรา ให้กับศัตรูเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในนั้นไม่ใช่มารอาเมนไหม ในอิสยาห์ บทที่40เริ่มที่ข้อ28ท่านไม่เคยรู้หรือ ท่านไม่เคยได้ยินหรือ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิดคือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์ไม่ได้ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อยเอาละมีผู้หนึ่ง ที่ไม่เหน็ดเหนื่อยก็คือพระเจ้า ยังไม่มีการวิจัยถึงความรู้ของพระองค์ไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามเข้าใจพระเจ้า ไม่มีประโยชน์ที่เราจะพยายามเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิต ไม่มีประโยชน์ที่เราจะเข้าใจเหตุผลทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังเพราะว่าพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่เหนือความเข้าใจคืออย่างนี้คุณช่วยตัวเองไม่ให้เหนื่อยได้มากเลย ทั้งอาการปวดหัวปวดท้อง ทั้งความเศร้าความเครียดวันที่สับสนถ้าเพียงแต่คุณเลิกพยายามหาคำตอบของทุกเรื่อง จากนั้นให้คุณเปลี่ยนเป็นความเชื่อเหมือนเด็กเล็กๆฉันก็ไม่เข้าใจ แต่ฉันเชื่อพระเจ้า ฉันก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงฉันไม่รู้ว่าพระองค์จะลงมือเมื่อไหร่แต่ฉันรู้ว่าพระองค์จะต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอน อาเมนไหม รู้อะไรไหมยิ่งคุณอยากจะ ฝังรากความคิดแบบนั้นมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งต้องพูดออกเสียงมากขึ้นเท่านั้นฉันอยากจะบอกว่ามันก็ดีนะที่คุณคิดใคร่ครวญในใจแต่มันจะยิ่งเป็นการเพิ่มพลังเข้าไปอีกถ้าคุณพูดออกเสียงดังๆ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ไม่เหน็ดเหนื่อยฉันเองก็เหนื่อยคุณเองก็เหนื่อย ดาวิดก็เหนื่อยโยบก็เหนื่อยโมเสสเองก็เหนื่อย มีแต่พระเจ้าเท่านั้น ที่ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรงทรงช่วยให้เพิ่มพูนและให้มีมากหลาย ฉะนั้นดูเหมือนว่าถ้าเราเหน็ดเหนื่อยเราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว น่าสนใจมากสำหรับฉัน ฉันจะไม่ลงลึกเรื่องนี้มากเท่าไหร่แต่ฉันได้พบว่าชีวิตหลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่แก่ลงไปมาก ก็คือจิตใจของฉัน คุณปฏิเสธจำนวนปีที่เพิ่มมากขึ้นในชีวิตไม่ได้หรอกแต่ คุณไม่จำเป็นต้อง ทำตัวแก่หรือรู้สึกแย่ตลอดเวลา แล้วก็เลิกทำทุกอย่างเลิกสนุกสนาน บอกตามตรงบางคนที่ทำงานด้วยกันกับฉันคงจะอาเมนตอบรับกับเรื่องนี้ ทั้งเดฟกับฉัน อาจจะทำให้บางคนเหนื่อยได้ง่ายๆคนที่เขาทำงานกับฉันทั้งที่เขาอายุอ่อนกว่าเราถึง30ปี แล้ว รู้ไหม ฉันเชื่อว่าบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจว่าชีวิตของเราเข้มแข็งขึ้นได้ยังไง เมื่อเราเข้าหาพระเจ้า เราเข้าหาพระองค์ในทุกสถานการณ์แล้วเราก็จะไม่จากไปไหนแล้วก็ออกไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่โดยที่ไม่แน่ใจว่าเราได้รับการเติมเต็มและฟื้นฟูแล้วเติมเชื้อไฟใหม่ จากพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งที่ทำให้เราหมดแรงก็คือการที่เราทำอะไรด้วยตัวเราเอง แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลาพอที่จะแสวงหาพระเจ้าช่วงเวลาสั้นๆที่คุณจะใช้เพื่อสรรเสริญพระเจ้านั้นคุณจะเสียมันไปทุกวันถ้าคุณไม่ใช้เวลากับพระเจ้า และถ้าคุณใช้เวลากับพระเจ้าพระองค์จะช่วยไม่ให้คุณต้องเสียเวลาเปล่า กับสิ่งที่คุณลงมือแนวความคิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพอาจจะช่วยประหยัดเวลาทำงานไปได้ถึง40ชั่วโมง แบบนั้นเลย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอายุน้อยแค่ไหนคุณก็จะรู้สึกเหนื่อย แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า ฉันชอบตรงนี้ <laughs> ผู้ที่เฝ้ารอรอคอยและมีความหวังในพระองค์เห็นไหมการรอคอยพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าให้เรานั่งเฉยๆในห้องแล้วก็รอ การรอคอยพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าให้คุณ วางภาระหน้าที่ทุกอย่างไว้กับพระเจ้าและบอกว่าพระเจ้าจะดูแลเอง ไม่คุณต้องทำหน้าที่ของคุณด้วยและวางใจในพระองค์ คุณทำตามที่ต้องการให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องพยายามทำอะไรมากเกินความสามารถของคุณคุณทำสิ่งที่คุณควรจะทำหลังจากนั้นสิ่งไหนที่คุณทำไม่ได้ก็ให้ฝากไว้กับพระเจ้า หลายคนวางภาระหน้าที่และเก็บความกังวลไว้แล้วก็ไม่ยอมทำสิ่งที่เขาควรทำแล้วก็กังวลตลอดเวลา เราต้องทำสิ่งที่เราทำได้และพระเจ้าจะทำส่วนที่เราทำไม่ได้ เข้าใจที่ฉันบอกไหม ถ้าคุณอยากได้งานทำงานก็คงไม่เดินมาเคาะถึงหน้าประตูบ้านหรอกนะ คุณจะต้องออกไปแล้วหางานทำคุณคิดว่าแต่ฉันหางานมาแล้ว3วันนะอาทิตย์นี้ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปหาอีกและบอกกับพระเจ้าว่าลูกจะทำสิ่งที่ลูกทำได้ลูกจะออกไปหางานแต่ลูกจะบังคับให้ใครจ้างลูกไม่ได้ ลูกทำให้ตัวเองเป็นที่โปรดปรานไม่ได้ มีแต่พระองค์เท่านั้นที่ทำได้ฉันจะพูดอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณทำสิ่งที่คุณทำได้และพระเจ้าจะทำในส่วนที่คุณทำไม่ได้ อาเมนไหม อาทิตย์นี้ฉันได้ยินคนหนึ่งบอกฉันฉันคิดว่ามันเป็นประโยคที่ดีมากปาฏิหาริย์มาพร้อมกับสิ่งที่เราทำได้ ฉันผจญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังให้ฉันฉันสามารถออกไปหางานทำฉันสามารถทำความสะอาดบ้านได้ฉันสามารถล้างรถได้ <laughs> ขอเถอะทำสิ่งที่คุณทำได้และคุณจะได้พบและมีประสบการณ์กับปาฏิหาริย์มากมายที่จะเกิดขึ้น กับชีวิตคุณ แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ การรอคอยพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการลงมือทำในฝ่ายวิญญาณ การรอคอยพระเจ้าหมายถึงการมองหาพระเจ้าให้คุณมองหาพระเจ้าคุณคาดหวังด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงให้คุณเห็นในทุกขณะ ในทุกขณะ บางครั้งพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวทันทีคุณอาจจะรอมานานนานนานมากแต่แล้วทันใดนั้นเองภายใน1วันหรือ1ชั่วโมงทุกอย่างเปลี่ยนไปสำหรับคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ด้วยความคาดหวังเราไม่ควรมีชีวิตอยู่กับความเครียดความมืดดำแล้วก็ท้อใจมีแต่เรื่องแย่ๆทำตัวแย่ๆเราต้องมีชีวิตด้วยความคาดหวังเพราะว่าส่วนหนึ่งของท่าทีความคาดหวังนั้นมีความหวังว่าพระเจ้าจะสำแดงและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ทุกเมื่อส่วนนั้นคือให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อกับพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งนะว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะมี ชีวิตที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและกระตือรือร้นและความตื่นเต้นและคุณจะไม่เป็นคริสเตียนที่ไร้วิญญาณ ที่มี แต่ท่าทีแย่ๆที่เอาแต่ไปโบสถ์แล้วก็กลับบ้านทุกอาทิตย์โดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยไม่มีใครทำให้คุณตื่นเต้นได้ตลอดเวลาหรอกนะ คุณอาจจะไปกวนประสาทใครเข้าแต่ก็ไม่เป็นไร แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดิน และไม่อ่อนเปลี้ย ถ้าคุณอยากเอาชนะความเหน็ดเหนื่อย ให้ฝึกเข้าหาพระเจ้าเป็นประจำทุกวันและในนาทีแรกที่คุณรู้สึกว่าคุณทนรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วให้คุณไปใช้เวลากับพระเจ้า ถ้าคุณอยู่ที่ทำงานและรู้สึกว่าทนรับไม่ไหวแล้วให้เข้าไปในห้องน้ำปิดตัวเองอยู่ในนั้น ใช้เวลาสักครู่ฉันพูดจริงๆนะฉันซีเรียสมากจริงๆนะ ถ้าคุณคิดว่าลูกของคุณกำลังทำให้คุณเป็นบ้าก็ล็อกตัวเองอยู่ในห้องน้ำที่บ้าน ใช้สิ่งที่เราเรียกว่าบัลลังก์สำหรับบัลลังก์จริงๆโน้มตัวลงปิดฝาวางศีรษะบนนั้นแล้วอธิษฐานว่าพระเจ้าพระองค์ต้องช่วยลูก ในพระธรรมดาเนียลกล่าวว่าท่านจะพูดคำกล่าวร้ายองค์ผู้สูงสุดและจะให้วิสุทธิชนขององค์ผู้สูงสุดนั้นอิจฉาระอาใจ น่าสนใจมากใช่ไหมดาเนียลบทที่7ข้อ25ท่านจะพูดคำกล่าวร้ายองค์ผู้สูงสุดและจะให้วิสุทธิชน ขององค์ผู้สูงสุดนั้นอิจฉาระอาใจมารมันอยากให้เรา เหน็ดเหนื่อย ผิดหวัง และบีบคั้นอย่างหนักลากตัวเองไปทั่ว ทำตัวไม่ต่างจากคนที่ ไม่เชื่อพระเจ้า มากเท่าไหร่ เราจะต้องเป็นแสงสว่าง ในความมืด อิสยาห์กล่าวไว้ว่าความมืดจะคลุมแผ่นดินแต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า เวลาที่เราเหน็ดเหนื่อย เป็นที่ที่อันตรายที่เราจะปล่อยตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น รู้ไหมปกติแล้วฉันมักจะใช้ชีวิต แบบหมดแรงและฉันก็จะพักผ่อนและฉันก็จะต้องเหนื่อยและสุดท้ายฉันก็ต้องพักผ่อน ฉันทำตัวเองให้เหนื่อยแทบตายและสุดท้ายฉันก็ต้องแบ่งเวลาพักและมันก็เหมือนขึ้นขึ้นลงลงคือควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ได้ และสุดท้ายฉันก็ได้ตระหนักถึงสัญญาณลักษณะก่อนที่ฉันจะเป็นอย่างนั้น แล้วเมื่อฉันสัมผัสได้ว่า ท่าทีของตัวเองเริ่มแย่หรือรู้สึกว่าความชื่นชมยินดีเริ่มหายไปฉันจะไม่รอจนกว่าจะต้องให้คริสเตียนกลุ่มใหญ่มาดึงฉันขึ้นอีกครั้ง ฉันจะเริ่มทูลต่อพระเจ้า ทันที เพราะว่าฉันได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าฉันเหนื่อยเกินไป ฉันก็จะสูญเสียการควบคุมอารมณ์ความคิดและคำพูดของฉันอย่างรวดเร็ว อาเมนไหม ฉันตัดสินใจผิดๆเวลาที่ฉันเหนื่อย ฉันมักจะยอมแพ้ เวลาที่ฉันเหนื่อย บางครั้งเรากินเยอะเกินไปหรือใช้เงินมากเกินไป เมื่อเราเหน็ดเหนื่อย มีใครรู้บ้างว่าเราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีแต่ถ้าคุณเจอวันแย่ๆคุณจะคิดว่าเดี๋ยวเถอะฉันจะกินไอศครีมถ้วยใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้ เราจะขี้บ่น เวลาที่เราเหนื่อยเราจะสงสารตัวเอง <laughs> เราจะไม่มีความสุขในชีวิตเราจะไม่สามารถต่อสู้การทดลอง ได้ดีสักเท่าไหร่เวลาที่เราเหนื่อยแต่ขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงมีคำตอบพระเจ้าทรงมีคำตอบแล้วสำหรับเรา ซึ่งเราจะมาคุยกันในคืนนี้ในหัวข้อพักพิง ในพระเจ้า นั่นเป็นที่ที่ดีที่สุดงดงามที่สุด ที่เราจะอยู่ ให้เราไปดูมัทธิวบทที่11พักอยู่ในฤทธิเดช ที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ที่ฉันเพิ่งอ่านอยู่ในอิสยาห์และนี่อยู่ในมัทธิวบทที่ 11 เป็นพระธรรมที่สวยที่สุดตอนหนึ่ง จากพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยเป็นสุข ทีนี้ คุณจะได้พบว่าข้อพระคัมภีร์เหล่านี้พระองค์พูดถึง การพักพิงไม่ใช่แค่ในข้อ 28 เท่านั้นแต่มีในข้อ 29 ด้วย แต่พระองค์ได้พูดถึงการพักผ่อนสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกที่ทรงตรัสคือการพักผ่อนในความรอด จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข เมื่อคุณรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแม้แต่บางคนในคืนนี้ที่รับเชื่อพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด คุณรู้สึกว่าภาระต่างๆที่กดทับถูกยกออกไปคุณจะรู้สึกสดใหม่ภายในคุณ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ดีที่สุดที่คุณจะนอนหลับ ฝันดีตลอดทั้งคืนเท่าที่คุณเคยมีเว้นว่าคุณจะตื่นเต้นจนคุมอารมณ์ไม่อยู่ แต่คุณจะได้สัมผัสมันจะเหมือนกับ ใช่แล้วว้าว นั่นเป็นการพักผ่อนอย่างแรก ที่พระเจ้ามอบให้เรา นอกจากนั้นก็มีการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการที่พระเยซูได้ตรัสไว้ตรงนี้เป็นการพักผ่อนในการ ใช้ชีวิตในโลกนี้ และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในโลกรับมือกับคนบนโลกนี้ รับมือกับความผิดหวัง รับมือกับการจราจรรับมือกับความเครียด และที่จะไม่ปล่อยให้ มันมาทำให้คุณผิดหวังให้มากวนคุณฉกความยินดีไปจากคุณทำร้ายสุขภาพทำลายวันดีๆของคุณทำลายชีวิตของคุณ และอื่นๆอีกมากมาย เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เราเป็นในฐานะผู้เชื่อในพระคริสต์ ที่เราไม่สามารถหาได้ในโลกนี้ ฉะนั้นเมื่อเขาต้องเจอกับความผิดหวังหรือสถานการณ์ลำบากพวกเขาพยายามจะทำเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร พวกเขาพยายามที่จะมองข้ามด้วยหลายๆวิธีหรือพยายามปลีกตัวออกไป แต่เราสามารถรับมือกับมันได้ พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าจะให้เรามีชีวิตที่ปราศจากปัญหา แต่พระองค์สัญญากับเราว่าเราจะมีชีวิตอยู่เหนือปัญหาได้ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ 40 เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีคุณจะไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์ตรงนี้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจว่านกอินทรีมีลักษณะยังไง มันจะไม่บินหนีพายุพวกมันจะบินฝ่าพายุ พวกมันมีสายตาที่แหลมคม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราฝึกที่จะไวต่อการสัมผัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะบอกเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะนั่งบอกเราตรงๆจะเกิดนู่นจะเกิดนี่ขึ้นนะแต่บางครั้งเราจะรู้ด้วยตัวเอง ว่ามี บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คุณแค่ต้อง ฉันไม่รู้นะบางทีพระเจ้าอาจจะนำให้คุณอธิษฐานมากขึ้นหรือบางทีคุณจะรู้สึกว่าอยากใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น หรือบางทีพระเจ้าอาจจะให้คุณอยู่ในช่วงที่คุณ ต้องหว่าน ทรัพย์สินของคุณให้อาณาจักรของพระเจ้า หรือบางครั้งมันกำลังอยู่ในระหว่างเตรียมพร้อมเราแค่ไม่รู้ตัวแต่ว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพร้อมบางวันฉันอธิษฐานในใจเกือบทั้งวันโดยที่บางทีก็คิดไม่ออกเลยว่าเพราะอะไรแต่ฉันรู้ว่ามีบางอย่างที่ฉันจะต้องเตรียมพร้อมและฉันเชื่อว่าฉันจะถูกเตรียมให้พร้อมสำหรับคำตอบ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนที่ฉันจะรู้ว่าปัญหาคืออะไรฉันรู้สึกดีใจที่เรามีชีวิตในฝ่ายวิญญาณไม่ใช่แค่เปลือกนอก เห็นไหมคนที่ไม่มีพระคริสต์ในใจจิตวิญญาณของเขาจะตาย พวกเขามีจิตวิญญาณแต่ว่าไม่มีชีวิตในพระเจ้าเมื่ออาดัมทำบาปเขาก็ได้ตายในฝ่ายวิญญาณเขาเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเมื่อคุณบังเกิดใหม่อีกครั้งพระเจ้าจะเข้ามาสถิตอยู่ในคุณอีกครั้งแล้วจิตวิญญาณของคุณก็จะฟื้นคืนชีพในพระเจ้ามันเหมือนกับ แล้วคุณจะมีสติมากขึ้นและตระหนักถึงพระเจ้ามากขึ้นและจะไวต่อเสียงของพระเจ้าและการทรงนำของพระองค์มากขึ้นด้วย อาเมนไหม ฉะนั้นนกอินทรีมีสายตาแหลมคมฉันเชื่อว่าเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอาจจะในรูปแบบอื่น มันสามารถมองเห็นพายุที่กำลังจะเข้ามาแต่มันก็ไม่หนีไปไหนไก่ที่อยู่ในคอกไก่เวลาที่เห็นพายุมาพวกมันจะตีปีกไปทั่วจนฝุ่นฟุ้งกระจายแล้วก็วิ่งกลับเข้ากรงของมัน พร้อมกับไก่ตัวอื่นๆแต่ไม่ใช่นกอินทรี นกอินทรีจะฉวยโอกาสจากพายุนั้นมันจะรอคอย ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่พายุพัดมาโดนมันถ้าพวกมันพร้อม ก็จะพัดมันขึ้นไป แล้วมันก็จะถลาลมสูงขึ้น และเวลาที่ลมดูดมันลงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะบินไปรอบๆใต้แสงอาทิตย์แล้วมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้างล่าง ซึ่งพวกมันใช้ประโยชน์จากพายุที่จะหนุนตัวมันให้สูงขึ้นเช่นเดียวกันพระเจ้าอนุญาตให้พายุเข้ามาในชีวิตของเราแต่พระองค์จะยอมให้ความลำบากเข้ามาในชีวิตของคุณก็เพราะมันจะทำให้ทุกอย่างเกิดผลดีแล้วสุดท้ายมันก็จะยกเราสูงขึ้นและทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นด้วย มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขน่าอัศจรรย์มากกับสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำในชีวิตของเราถ้าเพียงแต่เราเปิดใจและทูลขอต่อพระองค์
หนังสือให้รางวัลตัวเองด้วยการยกโทษ จอยซ์ ไมเออร์ จะช่วยให้คุณเรียนรู้จักวิธีควบคุมตัวเองผ่านทางการยกโทษ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ โทร 053-703881 หรือที่ facebook.com/jmmthailand หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053-703-881
คุณมีความหมายกับพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์